สวัสดีครับแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับเอาเฝ้าในเจ้าหน้ามือนี้พี่น้องฝนลิ้น เงียบยับเงียบยับนะครับเดี๋ยวมันทื่นมาแห้ง เสียหายเนาะพี่น้องเนาะนะครับเอามือนี้มา ติดตามการแก้ไขจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่มันบ่แดงนะครับพี่น้องรวมทั้งจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเก่านะครับเอามาปรับให้เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงใหม่ เอามาอัปเดตใหม่ <laughs> เอามายกเครื่องใหม่นะพี่น้องนะครับสำหรับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ขวัญใจชาวทุ่งเคยขยายแล้วมันบ่แดงนะครับ ที่มันเป็นสีขาวขุ่นนะครับ ได้สิบสี่สิบห้ามื้อก็ยังขาวขุ่นเสยอยู่นะครับก็แสดงว่ามันอาจจะเป็นน้ำน้ำหรืออาจจะเป็นน้ำจังไดบ่รู้นะครับขวัญใจชาวทุ่งก็เลยมาทำการแก้ไขโดยการ ลิ้นน้ำที่ขาวๆน่ะออกจักหน่อยแล้วก็ใส่หัวเสื้อเข้าไปอีกนะครับเอาสิบมือผ่านไปพี่น้องนะครับเอามาเบิ่งบ่นี่ นะครับหลังจากเติมหัวเสื้อเพิ่มลงไปนะครับก็เขากระแดงขึ้นมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะนั่นคือคือชุดนี้เองนะครับ ชุดนี้นะครับนี่สี่ห้าขวดนี่ หาหกขวดนะครับขวดใหญ่แน่ขวดน้อยแน่นะครับเนี่ยมันเริ่มแดงแล้วพี่น้องนะครับ เริ่มแดงแล้วนะครับก็แสดงว่า มันต้องกระตุ้นนะครับมันต้องมีการกระตุ้นกระตุ้นด้วยหัวเสื้อเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ขันยังโบแดงอยู่กระตุ้นด้วยควันตัวต่อไปบัดนี้ <laughs> กระตุ้นด้วยหัวเสื้อรอบสองปรากฏว่าแดงขึ้นมาพี่น้องอ่ะรอบแรกเนี่ยหัวเสื้ออาจจะบ่ทันแข็งแรง นะครับเลยเสริมทับเข้าไปด้วยหัวเสื้อรอบสองนะพี่น้องเนาะ นะครับไข่ไก่น้ำปลาชูรสเจ้าเก่านะครับส่วนตัวนี้นะครับได้สองวันผ่านไปที่ขวัญใจชาวทุ่งเอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเก่าสีจืดๆนะพี่น้องนะครับ มากระตุ้นโดยการเติมอาหารลงไปไหมอันนี้ไม่ได้เติมหัวเสือได้พี่น้องเด้อ เติมอาหารนะครับซึ่งมีไข่ไก่น้ำปลาชูรสนะครับถังบักใหญ่นี่ใส่ไข่ไก่ไปหนึ่งฟองชูรสหนึ่งซ้อนน้ำปลาหนึ่งซ้อน อาผ่านไปสองวันนะครับอาการเริ่มดีขึ้นเนาะพี่น้องเนาะนะครับอาจจะเห็นเป็นสีขุ่นๆอยู่นี่เนื่องจากว่าไข่นะครับมันยังบ่ทันละลายปานใด ยังบ่ทันย่อยนะครับกำลังเกิดแก๊ส ไฮโดรเจนซัลไฟด์ แค่หมุนซ้ำนี่ก็ได้กินแล้วพี่น้อง <laughs> กินที่คุ้นเคย นะครับ อ่ะนะครับพี่น้องอ่ะลองลองเบิ่งนะพี่น้องว่าสูตรการแก้ไขจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ สำหรับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเก่าเสื้ออ่อน เสื้อเริ่มบ่เหลือหลายแล้วเสื้อเริ่มบ่มีแล้วเขาก็กระตุ้นด้วยอาหาร นะครับใส่อาหารลงไปเขาเขาก็จะแดงขึ้นมา ส่วนสำหรับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ขยายใหม่ แล้วบ่แดงนะครับพี่น้องเขาก็กระตุ้นด้วยหัวเสื้อนะครับเพื่อให้เกิดการ แพร่กระจายแพร่ขยายของเสื้อนะครับคือกระตุ้นด้วยหัวเสื้อนะครับตัวนี้นะครับ มันก็จะแดงขึ้นมานี่พี่น้องสิบวันผ่านไปนี่แดงแล้วนะพี่น้องเนาะ นะครับ ส่วนตัวนี้ต้นฉบับพี่น้องเก่าแล้วตัวนี้ว่าถึงเก่าถึงเก่าแล้วนะครับนี่เป็นหัวเสื้อที่แดงเข้มข้นเนาะพี่น้องเนาะนะครับ สามารถใส่ขยายได้เลยพี่น้องนะครับตอนนี้โดนแล้วพี่น้องอายุ สามสี่เดือนสี่เดือนเข้าไปแล้วนะพี่น้องเนาะ นะครับแดงสวยเลยสี่เดือนห้าเดือนเข้าไปแล้วนะครับ ส่วนตัวนี้ บ่แม่นสังเคราะห์แสงได้พี่น้องเป็นน้ำหมักจากเปลือกมังคุด นะครับที่ขวัญใจชาวทุ่งเคยถ่ายทอดให้พี่ให้น้องเบิ่ง ข้าวนั่นนะครับอ่าเป็นแล้วบัดนี้ ผ่านไปสองสามสัปดาห์นะครับได้น้ำเปลือกมังคุดเข้มข้น เอามาเฮ็ดหยังนะครับ เอามาผสมน้ำเพื่อฉีดพ่นป้องกันและกำจัดเชื้อราโรคพืชที่อยู่ตามใบพืชนะพี่น้องเนาะ เช่นน้ำพืชผักของเฮาผักอีตูผักเขือเทศ หมักหน้าบางอย่างที่เป็นโรคเกี่ยวกับล่าล่ากินใบล่าจับใบล่าดำล่าขาวเมาล่าน้ำค้างล่าอีหยังก็แล้วแต่ละที่เป็นล่าบดีทั้งหลายนะพี่น้องเนาะ นะครับใส่สาร เอ่ออีหยังก็เซนโทนกับสารแทนนินที่อยู่ในเปลือกมังคุดนี่ไปยับยั้งและก็กำจัดเขานะครับ สำหรับอัตราการใส่นะพี่น้องเนาะสิบห้าซีซีต่อน้ำสิบลิตร สิบห้าซีซีหลายประเด็นไม่ใหญ่ว่าหนึ่งซ้อนสดแกงเท่านั่นเองหรือหนึ่งซ้อนโต๊ะพี่น้องนะครับผสมน้ำสิบลิตรแล้วก็ฉีดพ่น ทุกๆสามถึงห้าวันเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ลืม เข้าโหมดเครื่องบินก้องแกงก้องแกงมาแล้วแฟนครับ อ่ะบ่เป็นหยังพี่น้องเสียงไล่ <laughs> นะครับนี่คือน้ำหมักเปลือกมังคุดนะครับอ่ะ เดี๋ยววิธีการใส่ยังสิถ่ายทอดให้พี่ให้น้องเบิ่งข้าวต่อไปแต่มื้อนี้เอา จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมาให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งสักก่อนว่า ตัวนี้นะครับ ขยายแล้วมันบ่แดงเติมหัวเสื้อลงไปรอบสองเป็นการกระตุ้นแดงตัวนี้กระตุ้นด้วยหัวเสื้อเมื่อขยายไม่แดงให้กระตุ้นด้วยหัวเชื้อ ถ้าเป็นจุลินทรีย์เก่า ที่สีจางลงให้กระตุ้นด้วยอาหารนะพี่น้องเนาะสองอย่างนะครับจะทับสนกันเด้ตัวนี้จะไปกระตุ้นด้วยหัวเสื้อเด้ เพราะว่าอาหารเบิดตัวนี้เขาก็ต้องกระตุ้นด้วยอาหารตัวนี้หัวเสื้อเบิดกระตุ้นด้วยหัวเสื้ออย่าไปสลับกันเด้พี่น้อง <laughs> ยิ่งจะบ่แดงไปใหญ่เด้นะครับ ที่สาเหตุที่มันบ่แดงงวดก่อนนะขวัญใจชาวทุ่งบอกพี่บอกน้องแล้วนะครับมันอาจจะมีหลายสาเหตุสาเหตุหนึ่งอาจจะเป็นจากน้ำนะครับเนื่องจากว่าหัวเสื้อชุดเดียวกันนี่นะครับขวัญใจชาวทุ่งไปขยายให้ ท่านรองปลัดอยู่อบตนะครับพี่น้องเพิ่นเอาน้ำ บาดาลอยู่อบตปรากฏว่าเจ็ดมือเท่านั้นแดงห้วย แดงงามคืออย่างนี้พี่น้องแดงเกือบเกือบซ้ำนี้แล้วนะครับอ้าวมันเป็นจังไดอยู่บ้านบ่คือบ่แดงแสดงมาขยายนี่คือแดงแสดงว่าแสดงว่ามัน รักษาหนาเจ้าของไว้อยู่เนาะ <laughs> ขันบ่แดงแล้วบ่แห้งเพราะว่าไปโฆษณาไว้หลายอยู่ <laughs> นะครับไปขยายเพิ่นสี่ห้าขวดนะครับพี่น้อง ไข่ไก่น้ำปลาสูรสสูตรเดิมนี่ละนะครับแดงแล้วนะครับไปขอเบิ่งน้ำเพิ่นเมื่อนั้นโอ้แดงคักงามว่าซั่นสิเฮ็ดอีกอยู่ซั่นนี่ แดงดีแดงให้แดงแดงคักแดงแน่ซั่นเพิ่นว่าอ่านะครับก็ดีใจน้ำเพิ่นเนาะเพิ่นได้แล้วนะครับส่วนของขวัญใจชาวทุ่งบ่แดงน่าจะเกิดจากน้ำเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าหลังๆมันนี่น้ำ ประปาหมู่บ้านน้ำบาดาลของหมู่บ้านนี่ มันอาจจะ น้ำข้างถังมันจะได้บ่รู้ละนะครับพี่น้อง แต่สรุปแล้วก็คือมันบ่แดงเขาก็เลยมากระตุ้นด้วยหัวเชื้อนะครับเติมหัวเชื้อลงไปใหม่ อ่าแดงได้พี่น้องบ่เนี่ยอ่ะ อ่าคิดว่าน่าจะแดงขึ้นไปเรื่อยๆเนาะสิจืดไปเรื่อยๆบ่เขาจะเบิ่งน้ำกันพี่น้องติดตามไปน้ำกันนะครับ นี่พี่น้องเริ่มแดงแล้วก็มี นะครับขวดเข้มแล้วก็มีขวดว่าท่านเข้มก็มีแต่คือว่าจะตามๆกันไปเนาะ ส่วนตัวนี้กระตุ้นด้วยอาหาร นะครับพี่น้องอ่ะติดตามกันอีกไปอีกจักหนึ่งสัปดาห์จัก หามือเจ็ดมือนะครับจะเป็นจะได้อันนี้เพียงแค่สองมือเออนะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเก่า เนาะพี่น้องนะครับส่วนตัวนี้ เป็น อี เอ็ม นี่พี่น้องเนี่ยนะครับ มีอย่างละเล็กละหน่อยพี่น้องสำหรับท่านที่สั่งเข้ามานะครับอยากได้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมันมีเหลืออยู่เท่านี้พี่น้องนะครับ เหลืออยู่เท่านี้แหละนะครับฉะนั้นทาในเจ้าน้อยเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวขวัญใจ ชาวทุ่งจะทำการขยายสักก่อนบัดนี้นะครับทาเจ้าไรมันเบิดพี่น้อง อันลักๆมันอันซุ่มเก่าๆนี่ก็เหลืออยู่สี่ขวดคอรอนะครับพี่น้อง ส่งให้พี่น้องเบิดแล้วก็แหวมือแปลงแซงท่านแล้วนะครับ ขยายมือเป่าขยายแบบบ่มีหัวเสือจากสีแดงบ่แดงได้รุ่นกันเพราะว่าแดดก็บ่อยากมีแล้วบัดนี้เข้าหน้าฝนแล้วนะครับ อ่ะคลิปนี้ก็เลยมา ติดตามให้พี่ให้น้องเบิ่งว่าขายกระตุ้นด้วยหัวเสือกับกระตุ้นด้วยอาหารมันกระเตื้องขึ้นแน่บ่นะครับพี่น้องก็แสดงว่ามันเริ่มกระเตื้องกันแล้วเนาะพี่น้องเนาะนะครับท่านใดที่มีปัญหาลักษณะที่ขวัญใจ ชาวทุ่งเว้ามากอะ ก็ลองเฮ็ดตามเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดน้ำเบิ่งนะครับถ้ามันได้ผลจะได้ก็ อ่าส่งข่าวเราแจ้งกันนี่แหละคันบ่คือกัน ขวัญใจ ชาวทุ่ง กระตุ้นด้วยเสื้ออะไรยังบ่แดงเยอะกระตุ้นด้วยยังบัดนี้ก็จึงมีกระตุ้นด้วยขอนนะ <laughs> นะครับเอาคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องเพียงเท่านี้ครับเอาใส่หมวกซิ่งๆเลยเด้อพี่น้องเด้อมันบังหน้าบังตาอันรอเหลาเนาะพี่น้องว่าใส่หมวกบังแต่หน้าจะบ่เห็นเนาะท่านเอามือนี่เปิดเผยหน้าอันรอเหลา โอ้ย โอ้ยบายจุลินทรีย์เขาแสงมาลูบหน้าบ่เนาะแม่มัน <laughs> จะไม่ได้ไปล้างหน้าไหมซะบ่ <laughs> นะครับเอาคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องเพียงเท่านี้นะครับฝนมาแล้วอ้าวฟ้าวไปฟ้าวมาพี่น้องนะครับฟ้าวนี้เดี๋ยวเปียกนะครับคลิปหน้าพ้อกันไหมพี่น้องหวัดดีครับ